สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jay Amm Jamwow วันนี้พวกเราจะพาเพื่อนๆทุกคนไปซื้อของเข้าร้านด้วยกันค่ะ ไปดูกันนะคะว่าเวลาที่เราไปซื้อของเข้าร้านเนี่ยเราไปกันกี่ร้าน แล้วก็ซื้ออะไรบ้างนะคะ แต่บอกก่อนนะว่าวันนี้ซื้อน้อยแล้วนะทุกคน เดี๋ยวไว้วันไหนที่มีออเดอร์เข้าเยอะๆนะคะ แอมก็จะพามาอีกครั้งหนึ่งนะ ไปดูกันเลยค่ะ
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어.
ตอนนี้พวกเราก็อยู่กันบนถนน Southern Seaboard นะคะ จากบ้านแอมเนี่ยถ้าจะเข้าเมืองไปซื้อของนะคะ ก็เส้นที่เร็วที่สุดก็คือเส้นนี้นะคะทุกคน เพราะว่ามันเป็นการเดินรถแบบทางเดียวนะ ก็เลยขับได้เร็วนิดหน่อยนะคะ
매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy. Yeah. 시간은 계속 흘러만 가고 기다리다 지쳐 그만 널 놓칠까봐. 하지만 성급한 나의 고백을 넌 거절할까 두려워서 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 네가 제일 좋아하는 게 뭐냐고 물어본 나, 그런 나를 넌 보며 대답 없이 미소만 짓는데.
ตอนนี้เราก็เข้าเมืองแล้วนะคะ อยู่กันที่แยกบางใหญ่นะทุกคน เป็นสี่แยกหลักของจังหวัดสุราษฎร์เลยนะคะ สังเกตว่ารถบรรทุกเนี่ยจะตรงเข้าเมืองไม่ได้นะ เขาจะต้องเลี้ยวขวาไปเท่านั้นนะคะ
I'm going, going, going crazy. I'm going, going, going crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어.
I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 아무런 일도 할 수 없는 걸. I'm going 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 crazy. 오늘은 너에게 내 맘을 고백할게. 내 맘을 받아줘. 영원히 변치 않을 테니.
อันนี้ก็มาถึงที่แรกนะคะ เราก็มาเอาของนะคะ เพื่อที่จะซื้อของเข้าร้านนะทุกคน มาถึงที่แรกเดี๋ยวเจจะเป็นคนลงไปเอาเองนะคะ แล้วก็เดี๋ยวที่ที่สองเนี่ยก็คือลงทั้งคู่นะ เพราะว่ามันเยอะ ร้านนี้ก็คือเราเอาของน้อยนะคะ แล้วก็สั่งมาไว้แล้วเนาะ แค่ลงไปเอาอย่างเดียว
I'm going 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 crazy. I'm going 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 crazy. 무뎌져 버린 내 가슴이 뛰어. I'm going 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 crazy, yeah. I'm going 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 crazy. 어쩔 수 없는 걸 널 보면 I'm going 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 crazy. 내 맘을 받아준 오늘 완벽해진 하루.
ตอนนี้เราก็กำลังมุ่งหน้าไปยังที่ที่สองนะคะ ร้านที่สองที่เราจะไปซื้อของเข้าร้านกันนะคะ วันนี้ก็คือจะเน้นเป็นพวกเครื่องเขียนอย่างเดียวเลยนะคะทุกคน แล้วก็กระดาษนะคะ เพราะว่ากระดาษที่ร้านเราเนี่ยจะหมดแล้วค่ะ ถึงแม้ว่าร้านเราจะเป็นร้านเล็กๆนะคะ ขายของไม่เยอะนะ แต่ก็มาซื้อของบ่อยอยู่นะคะ เดี๋ยวไว้ว่างๆ ถ้ามีออเดอร์เยอะๆเนี่ย แอมก็ไม่พลาดแน่นอนนะคะ ที่จะถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะว่า จริงๆแล้วเวลาเรามาซื้อแบบเยอะๆเนี่ยนะคะ เราซื้อกันยังไงแล้วก็เต็มรถกันขนาดไหนนะคะ เพราะว่ารถเราเนี่ยเป็นรถเล็กนะคะ เวลาซื้อของเยอะๆเนี่ย มันก็ต้องใช้ skill การจัดวางกันนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะก็ถึงร้านที่2เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะจะไปหาที่จอดก่อนนะคะ แล้วก็เจอกันตอนซื้อของเลยจ้า
I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you. I know you feel this movement right here. You just be vibing, reaching, reaching for something within you.
อันนี้เราก็จะเช็ครายการกันนะคะ ว่าเดี๋ยวลงไปเนี่ยเราจะซื้ออะไรกันบ้างนะ อันนี้ก็มาอยู่ที่จอดรถแล้วนะคะ ก็กำลังเช็ครายการอยู่นะ ว่าลงไปจะซื้ออะไร
ไม่ใช่เลยแบบ
กลับเหรอ
ไม่มีรายการที่ว่าต้องซื้อ
ไปแล้ว
ไม่ไปที่อื่น
ไปค่ะ
ไม่มีรายการตัวนี้เอาไว้
อันนี้ก็ยืนรอลิฟต์นะคะ เนี่ยยืนโคตรเท่ ยืนโคตรเท่เลย อันนี้ก็มาถึงที่ซื้อของแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะซื้อของกัน เย้
เย้
เดี๋ยวดู skill การเลือกของคุณเจนะคะ10 ปีผ่านไปก็ยังไม่ได้สักชิ้น เลือกเยอะเกิน นี่นะ อันนี้ก็เลือกของอยู่นะคะ ที่นี่จะมีของเยอะมากนะ มันก็จะต้องซื้อเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้ได้ราคาขายส่ง นี่อันนี้ละ ใครเคยเรียนบ้าง <laughs> มันก็มีหลายลายนะ ก็มีเป็นสีส้ม สีนี้ สีเขียว
สองสี
แล้วก็อันนี้แบบบาง อันนี้ก็แบบหนา อันนี้ก็แบบหนา มีหลายแบบ มีแบบ2 เส้น 5 เส้น 4 เส้น มีหลายแบบ นี่ อันนี้เดี๋ยวเราลงไปซื้อของเพิ่มเติมนะคะ อันนี้คือ final นะคะ วันนี้เรามาซื้อกันนิดหน่อยนะ นี่ เดี๋ยวเราไปจ่ายตังค์กันค่ะ ซื้อเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ขอดูหน่อย โชว์หน่อย โชว์ของหน่อย <laughs>
อุ้ย
อะไรอ่ะ ถูกเหรอ
ไม่รู้ต้องไปดูก่อนจำไม่ได้
894ไม่น่าจะถูกนะ วันนี้เรามาซื้อของนะคะ มันก็ตรงกับวันหวยออกนะ ก็เลยแบบ ลุ้นๆกัน อันนี้ก็เป็นใบเสร็จ ไปค่ะ เรียบร้อย โอเคทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็ซื้อของ สำหรับร้านที่เราซื้อเยอะเนี่ย เราซื้อเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ย มี ต้องไปทำธุระอีกที่หนึ่งก็คือ กล้องวงจรปิดของเรามันเสียนะคะ ก็ต้องเอามาเคลมนะ เดี๋ยวเราจะไปเคลมกล้องวงจรปิดกันก่อนนะคะ แล้วก็จะไปซื้อของอีกที่หนึ่งซึ่งมันก็เป็นที่สุดท้ายแล้วแหละ หลังจากนั้นก็ อาจจะไปซื้อของเข้าบ้านไหม
ดูก่อน
หลังจากนั้นจะไปไหนเดี๋ยวก็ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ก็เป็นวันซื้อของเข้าร้านซื้อของเข้าบ้านนะคะ แล้วก็ทำเรื่องต่างๆ เพราะว่าวันนี้มันเป็นวันที่เราปิดร้านกันนะคะ โอเคไปเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 그날의 나는 내게 너무 낯설었겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했.
สายอย่างนี้คือมันจะไม่หักไหมวะ
มันไม่หัก
ไม่คู
ไม่ขู่
โทษเลยไม่คู
อันนี้เป็นตะปูนะคะ ตอนนี้เรามาอยู่กันที่ดูโฮมนะทุกคน นี่เขาก็จะเป็นแบบขายวัสดุก่อสร้างอะไรแบบนี้นะคะ มีหมดสากกระเบือยันเรือรบ แต่ว่าเรามาที่ตะปูนะคะ เพราะว่าเดี๋ยว เราจะเอาไปทำกับดักในสวนปาล์มของเรานะคะ เนื่องด้วยปาล์มของเรามันเริ่มออกแล้วนะคะ
อ๋อ
ก็เลยจะเอาไปทำกับดักนะ
อันนี้ อันนี้คือสองนิ้ว
เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวเราถ่ายให้ดู
อันนี้คือ
ถ้าได้ทำ
สองนิ้วสองนิ้วคือมัน11แต่นี่คือมัน2 นิ้วแต่มันยาว13มันยาวไม่เท่ากัน
ใช่ ใช่ ความยาวอ่ะ เอา2 นิ้วยาว13นั่นแหละ เอาให้ยาวๆเราจะได้ฝังลึกๆ
너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면.
อันนี้เราก็มาเจอสิ่งที่ เราจะซื้อแล้วนะคะ นั่นก็คือ ตาดา อันนี้ก็คือสาย ยางนะคะ ที่จะเอาไปฉีดน้ำรดต้นไม้นะ เพราะว่าจะเข้าหน้า ฤดูแล้งแล้วนะคะ อันไหนอะป๊าป๊าอันนี้เหรอ อันนี้ เรามีอยู่เส้นหนึ่งแล้วนะ แล้วก็จะซื้อไปต่อนะ มันไม่ต้องให้ใหญ่กว่าเดิมเหรอ
ไม่เท่าเดิม
เท่าเดิมแล้วมันต่อกันได้เหรอ
ได้ แล้วก็ใส่ข้อต่อ
อ๋อ ไป
โอเคได้
ไป
ไม่รับมา
เอาไปเอารถสิ เอาเดินถือไปก็ได้ไป <laughs> นี่เอามาให้นะป๊าป๊า ป๊าป๊าใส่เป็นหมวก
อ่ะ
โอ๊ย
นะ
<laughs> ใส่ป๊าป๊าถือให้หน่อย
เดี๋ยวให้นะเดี๋ยวให้นะเดี๋ยว
นี่นะคะ เราก็จะมาดูถุงมือเอาไปตัดปาล์มนะ เดี๋ยวทุกคนน่าจะได้ดูคลิปตัดปาล์มก่อนคลิปนี้นะคะ อันนี้ก็ใช้ดีอยู่นะ เพราะว่ามันก็หนาๆหน่อย แต่ว่าที่เรามีเนี่ยก็คือ
ใช่ไหม
มันนานแล้วนะ อะไรอ่ะ
ใช่ไหม
กี่บาทนะ
37
อ๋อ อันนี้ใช่ไหม อันเล็ก เอาอ่ะ ไป
อะไร
ไป
다시 사랑할 수 없을 것 같아. 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘길 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지. 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아. 어쩌다 너와 나.
แน่นอนนะคะ ร้านถ่ายเอกสารอย่างเรา <laughs> สิ่งที่ต้องซื้อก็คือ Double A
ผม
ไม่
ต้องขึ้นของพวกนี้ผมจะมีเรื่อง
อะไร
กระดาษลัง
อ่ะ ก็จะเป็นกระดาษเยอะแยะเลยนะคะ แล้วแต่เลือกใช้นะยี่ห้ออะไร อันนี้เราจะซื้อไป2ยี่ห้อนะคะ ก็คือ Double A อันนี้ 80 กรัม แล้วก็ยี่ห้อนี้นะคะ Tiger อันนี้ 70 กรัมนะคะ ลายมันน่ารักมาก Tiger ดูดิทุกคน นี่ น้องเสือ Tiger ลายมันน่ารักมากนะคะ นี่นะ ก็จะให้คุณเจหยิบ นางจะเลือกกล่องที่ดีที่สุดนะ ก็เรื่องของนาง ให้นางเลือกไป 5อันนี้เราจะเอา Double A 8 ลังนะคะ แล้วก็ Tiger 4 แพ็คนะคะ เราเปิดเป็นร้านถ่ายเอกสารนะ เพราะฉะนั้นก็จะใช้กระดาษเยอะหน่อยนะคะทุกคน ใช้ของดีให้ลูกค้าเลยนะ Double A นี่ ส่วนใหญ่เราจะเลือกที่มันมีลังนะคะ แล้วก็ที่ลังมันแบบสมบูรณ์นะคะ เพื่อที่จะเอาลังไปใช้ต่อ
หนึ่งก็ 4 5 7 8นะ
ก็เอาอันนี้ไป4อัน แต่ถ้าเราจะใช้ในร้านจริงๆนะทุกคนก็คือเราจะใช้อันนี้นะ นี่ อันนี้คือใช้ดีมากทุกคนค่ะ คุณภาพสีม่วงนะ 80 กรัมเหมือนกันนะคะ ราคาเท่ากันกับ Double A เลยนะคะ คุณภาพดีเหมือนกัน แต่ว่าอันเนี้ยมันจะเนื้อกระดาษมันจะติดเหลืองนิดนึง แต่ว่ามันจะไม่ลื่นจนเกินไปนะคะ เครื่องถ่ายเอกสารเนี่ย มันจะ ไม่แบบ ไม่ติดนะคะ มันจะไม่ติดเครื่องถ่ายเอกสารนะคะ นี่เขาเคลมมาเลยนะ ไม่ติดเครื่องนะคะ แต่ว่า Double A เนี่ยมัน สีผิวกระดาษเนี่ยมันจะเป็นขาวโอโม่นะ แล้วก็ลื่นๆหน่อยนะคะ ถ้าเป็นพวก เครื่องปริ้น inkjet ได้ แต่ว่าถ้าเป็นเลเซอร์มันจะ ติดเครื่องนิดนึงนะคะ อันนี้คือเราซื้อไปขายต่อนะทุกคน แต่ถ้าใช้จริงๆก็คือคุณภาพสีม่วงนะ จะดี ตั้งแต่ใช้มาไม่เคยติดเครื่องเลยนะ เครื่องถ่ายเอกสารกระดาษไม่เคยติดเลยนะคะ ดีมากๆ วันนี้รถเก๋งก็จะเป็นรถบรรทุกอีกแล้วนะคะ รถเก๋งเป็นรถบรรทุกบ่อยมากช่วงนี้ เพราะว่าเรามาแบบ หลายที่นะ ก็เลยเอารถกระบะมาไม่ได้นะ บางทีแบบเหมือนที่เพื่อนๆเห็นนะ ก็คือมันเข้าในเมืองแล้วถนนมันแคบบ้างอะไรบ้างนะคะ เราจะสวนกันมันก็ลำบากเนาะ แล้วเจ๊ก็ขับ รถกระบะไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะคะ รถใหญ่ๆนะ ก็เลย เอารถคันเล็กมา พอเอารถคันเล็กมา เราก็ซื้อแบบเนี้ยเยอะอะ <laughs> มันก็เลยกลายเป็นรถบรรทุกไปเลยนะคะ อันนี้ก็ที่สุดท้ายแล้วนะแมคโคร ไปดูข้างในรถว่านางใส่ยังไง อะไร นี่นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นปูนนะที่ได้มาจากดูโฮม อันนี้ก็จะเป็นสายยางฉีดน้ำนะคะ อันนี้ก็ถุงมือที่ได้มาจากดูโฮมเนาะ อันนี้เป็นหมอนแมว อันนี้ของที่ซื้อ เข้า เครื่องเขียนนะคะ อุปกรณ์เครื่องเขียน แล้วก็อันนี้เป็นกระดาษนะคะ จริงๆเนี่ยวันนี้คือไม่เต็มเท่าไหร่นะ เพราะว่า เรามาซื้อไปแล้วรอบหนึ่งนะคะ รอบนี้ซื้อน้อยก็เลยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูนะ แต่ถ้าช่วงที่แบบมาซื้อเยอะอะมันไม่มีเวลาถ่ายนะคะ ก็เลย ไม่ค่อยได้ถ่ายให้ดูนะ อันนี้ก็คือซื้อน้อยก็เลยมาถ่าย
เก่งมั้ย
อะไร มา
ไปได้นะ
ไปได้ นี่นะ ก็มาเรียงด้านหลังนะ <laughs> ด้านหลังก็จะมีรองเท้ามีอะไรเยอะแยะนะคะ
ไปได้นะ
ของเล่นนั่นเอาออกเดี๋ยวที เอาอันนั้นมาโชว์หน่อยป๊าป๊า เอาที่ลมอะที่เติมลมอะ นี่ทุกคนอันนี้มันจะเป็นที่เติมลมนะคะ สีดำๆช่างมันเถอะช่างมันเถอะ
ผัก ด้วย
ดีมากๆนะไอ้ที่เติมลมนั้น แต่ว่าหยิบออกมาไม่ได้นะ มันทับกันอยู่ ทับกันมั่วหมด อันนี้คือเวลาเรามาซื้อของนะคะ ก็คือไม่มีใครสามารถโดยสารมาได้แล้วนะคะ เพราะว่า นี่ ดูซุ้มล้อทุกคนถึงล้อแล้วอะ
유난히도 캄캄한 밤에 나 홀로 너를 생각하네. 이런 기분 설명할 수 없어. 원래 이맘쯤 너와의 여행을 생각했었는데 yeah. 네가 좋아하던 와인과 선물을 준비했겠지. 기뻐할 너를 상상하며 근데 왜 이런 생각을 하면서 너를 추억만 하게 된 건지 yeah. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다신 사랑할 수 없을 것 같아.
มาถึงก็มาเติมพลังกันก่อนค่ะทุกคน มื้อเย็นวันนี้ก็ฝากท้องไว้ในห้างด้วยแล้วกันนะคะ นี่นะ แล้วก็พอมานั่งถึงตรงนี้เนี่ยทุกคนค่ะ วิวสวยมากๆเลยนะคะ นี่ อันนี้ด้านหลังที่มันเป็นสีม่วงๆแบบนี้ก็คือมันเป็นฟิล์มนะ เพื่อกันความร้อนนะคะ แต่ท้องฟ้าด้านนอกคือสวยมาก กินข้าวเสร็จนะคะ ก็เริ่มกันเลยไปเดินซื้อของกันค่ะ
ทุกคนลิป Maybelline ลดเหลือ199นะคะ แล้วก็อันนี้แป้งของ Maybelline คุมมัน กันน้ำกันเหงื่อก็ลดเหลือ99บาทดีมาก อันนี้ก็ดีมากลดราคาด้วย อยากได้อ่ะ
ผมว่าอาสีใดก็ไม่ได้ตัวเรา
ใช่ มันไม่มีตัวลอง มันต้องลองสุ่มดู อันนี้เมื่อกี้เราหยิบ135นะ หาดูในนี้มีไหม
ไม่มี
ไม่มีด้วย เราจะรู้ได้ไงว่ามันสวยไม่สวยเนี่ย สีเนี้ย
ตอนนี้ก็กลับบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวเราวาร์ปไปตอนเช้านะคะ ไปดูเราทำกับดักกันค่ะ
그날의 나는 내게 너무나 서럽겠지. 내 맘과 다르게 너에게 상처를 줬으니 사랑한다는 말로도 부족했던 너에게 내가 너무 잘못한 것 같아. 너와 나의 다른 생각이 결국엔 우리를 서로 갈라섰게 만들었어. 근데 왜 이런 얘기를 하게 된 건지 난 모르겠어. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아. 이 말은 해줘야 하는데 내 맘은 변하지 않았다고. 모든 게 오해야. 내 얘기를 들어주길 바래. 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 끝난 건지 너를 기억하면 난 가슴이 아파와. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 어쩌다 너와 나 왜 이렇게 된 건지 시간이 지날수록 네가 보고 싶어. 어쩌다 너와 나 이렇게 잊혀진다면 다시 사랑할 수 없을 것 같아.
วันนี้เราก็เอากับดักมาใส่ในสวนแล้วนะคะ จากที่เราทำกันเมื่อกี้นะ เราก็เอามาใส่ในสวนนะ เวลาผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ เพราะว่าต้องรอให้ปูนมันแห้งนะ แล้วก็รอให้เราว่างนะคะ เวลาก็ผ่านไปกี่วันแล้วปะ
อาทิตย์หนึ่ง
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ แล้วเราก็เอามาใส่กันนะ ประมาณนี้นะ อ้าว
ใครทำอันนี้
พ่อทำนะ ปูนเนี่ยเราไม่ได้ผสมทรายนะ มันก็เลยนวลๆหน่อยนะคะ มันแตกง่าย เดี๋ยวเราจะทำมาใช้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปทำกันใหม่ เอาแบบผสมทรายก่อสร้างกันเลยนะคะ ทุกคน
ตัวมันเยอะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยปาล์มเรากำลังเริ่มออกนะ ปาล์มมันเริ่มดกนะคะ แล้วก็เนี่ย
ไม่กันที่โจร
แล้วมันมีคนเข้ามาขโมยนะคะ ก็เลยต้องทำกับดักนะคะ เดี๋ยวเราก็ถม แล้วก็เอาอะไรมาปิดให้มันเนียนๆหน่อยอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็เป็นอันเสร็จ เราก็จะตั้งแบบนี้นะ หลายๆจุดในสวนเลยนะคะ ที่มีก่อนแล้วก็คือมีอยู่แล้วนิดหน่อยนะคะ อันนี้เราก็มาเพิ่มกันนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาไปวางหลายๆจุดของสวนเลยนะคะทุกคน
ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะ แอมก็คงต้องขอลาไปด้วยภาพที่เจวางกับดักนะคะทุกคน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้นะ ได้เจอกันในทุกๆคลิปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ